เอาไม่กินเลยอ่ะ น้อง หม้อพะโล้ข่อยแหม มันคือมาสวดแท้ละบาดนี้ ป๊าดที่โธ่พี่น้อง หม้อมันหน่อยไปบ่ แม่นบ่ หรือบ่แม่น <laughs> โอ้ยเนาะ พู้นน่ะ สิตุ๋นไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เครื่องมันก็เลยลงบ่เบิดเนาะ เครื่องมันก็เลยลงบ่เบิด บาดนี้หม้อมันก็น้อยไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตุ๋นไปจั่งซี้ล่ะ ว่าด้วยไข่พะโล้สูตรสาววารินเด้อค่ะ <laughs> ตกใจน้องดี <laughs> โตซอยอยู่ข้างล่าง ปิดไว้ก่อนเนาะ ปิดไฟไว้ก่อน ป๊าดโธ่ พี่น้องมาซอยกินแหน่ พี่น้องมาซอยกิน